สวัสดีค่ะขอแนะนำรถราคาลดพิเศษ MG5 1.5X รุ่นท็อปสุดปี 2025 และรถสุดประหยัดน้ำมัน MG VS HEV 1.5X สี Two-Tone ปี 2024 MG VS HEV 1.5X สี Two-Tone ปี 2024 ได้มามือหนึ่งออกป้ายแดงจากรถใหม่ออกป้ายแดงมา 999,000 บาทตอนนี้ประหยัดกว่า 30% พิเศษวันนี้เหลือไม่ 600,000 มาด้วยเลขไมล์น้อยแค่ 20,000 กิโลรับประกันตัวรถ 5 ปี หรือ 150,000 กม.รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 8 ปี โดยไม่จำกัดระยะทางประหยัดขั้นสุดด้วยระบบไฮบริด 1 5L ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1 5L ผสานมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริด Parallel System อัตราสิ้นเปลือง 26 27 กมมีซันรูฟ iSmart พวงมาลัย multifunction cruise control ระบบความปลอดภัย MG Pilot จัดเต็มจอสัมผัส 12.3 มี Apple CarPlay กล้องมอง พารอบทิศทางถุงลมนิรภัย 6 ใบเบรกเซนเซอร์ถอยหลังเบาะหนังสังเคราะห์ Two-Tone Absolute Interior Design สะท้อนตัวตนเต็มรูปแบบด้วยการออกแบบห้องโดยสารแบบ Dual Screen Cockpit ให้ความรู้สึกล้ำสมัยกว่าที่เคยกับ Full Virtual Dashboard และหน้าจอ Touchscreen ควบคุมการทำงานผ่าน Illuminated Touch Panel เพิ่มมิติของการใช้งานแบบขั้นสุดกับคอนโซลแบบ double และให้คุณไม่พลาดทุกโอกาสในการสื่อสารด้วย Wireless Charger และช่องเชื่อมต่อ USB Type A และ C ผสานงานออกแบบและอรรถประโยชน์ได้อย่างลงตัว MG MG5 1.5X รุ่นท็อปสุด i-Smart Sunroof ปี 2025 สีดำคุ้มมากตอนออกใหม่ 79,000 บาท ถูกลงกว่า 30% เลยวันนี้เหลือเพียง 400,000 บาท ได้รถเจ้าของมือเดียวออกป้ายแดงเรามีเล่มพร้อมโอนรถวิ่งน้อย 37,000 กิโลรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์กับ MG ถึงปี 2026 ได้รุ่นท็อปสุดวิ่งน้อยมาด้วยออปชั่นจัดเต็มมีสเปคที่น่าสนใจดังนี้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเกียร์อัตโนมัติ CVT 8 จังหวะ ระบบ iSmart Sunroof กล้องมองรอบทิศทาง 360 องศาเบาะนั่งปรับไฟฟ้าระบบเบรกมือไฟฟ้าระบบควบคุมความเร็ว อัตโนมัติเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว VTI Tech หัวฉีด multi-point 114 แรงม้า รองรับน้ำมัน E85 ระบบ iSmart ระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะซันรูฟหลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ากล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาแบบ 3 มิติ ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง ระบบเบรกมือไฟฟ้า IPB ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบล็อกประตูอัตโนมัติ Speed Sensing Door Lock ระบบปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Push Start ระบบกุญแจอัจฉริยะ Keyless Entry รถของเราทุกคันผ่านการตรวจรับประกันโครงสร้างตัวถังไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้โชว์รูมของเราศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ตลาดรถกลางคืน เปิดบริการให้ชมรถทุกวันโทร 0861234442 และ 0612744442